สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มีเว็บไซต์หาเงินมาแนะนำนะ เว็บนี้ก็เล่นฟรีทำฟรีได้นะ เป็นการขุดเหมืองขุด เอ่อบิตคอยนะ นี่นะเมื่อทุกคนกดลิงก์สมัครที่ใต้ล่างคลิปมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มันจะมาอยู่ในหน้านี้นะ นี่นะเราจะมีเอ่อเงินเครดิตฟรีตรงนี้สามร้อยบาทนะ เพื่อเอาไปลงทุนในการขุดเหมืองขุดเอ่อแร่นะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็เอ่อมีสามร้อยใช่ไหมให้กดมาตรงนี้สามขีดด้านบนนะทุกคน กดมาเลย แล้วก็กดไปที่การลงทุนนะ อะไรแล้วจากนั้นก็กดที่การลงทุนแล้วใช่ไหมแล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะมีคำว่า ทดลองใช้งานอยู่นะ ทดลองใช้งานแล้วก็ เอ่อกดไปตรงนี้เลย นี่ สามร้อย เราเอาเป็นนี่แหละสามร้อยแล้วก็ลองพิมพ์ตัวเลขไปว่าสามร้อย เพราะเรามีอยู่สามร้อย แล้วก็กดเยสไปนะ จะได้ไหมดูก่อน ถ้าไม่ได้ค่อยเปลี่ยนเป็นตรงนี้ศูนย์ อืมได้ได้ได้ทุกคน มันเป็นสามร้อยใช่เราต้องมากรอกตัวเลขด้วย แล้วก็เลื่อนลงมาดูก่อน นี่นะเอ่อพอจากนั้นแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ แต่มันจะทำเงินให้กับเราเองนะ นี่เห็นไหมมันจะ เอ่อนับถอยหลังยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็คูณอะไรให้เรานะ นี่คือเงินที่เราไปลงทุนแล้วก็จะได้หกบาททุกวันนะ มันบอกว่าตลอดชีพ หกบาททุกวัน พอครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเราก็ค่อยกดเข้ามาดูก็ได้นะ วิธีการทำงานทำเงินก็มีประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็กดไปดูตรงการถอน ถอนเงินดิ เลื่อนลงมาดูก่อน นี่คนตรงการถอนเงินก็จะมีบิตคอยนะ บี ที ซี นะ แล้วก็เอ่อห้าร้อยบาท บี ที ซี เนี่ย เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดูตรงนี้ก่อน ไอ้เว็บนี้เนี่ยเราสมัครแล้วก็ปล่อยให้มันทำเงินเองแบบนี้ทิ้งไว้ก็ได้นะ มันจะได้หกบาททุกวันว่าตลอดชีพนะ เราก็ค่อยกดเข้า แล้วกดไปดูก่อนมันมีอะไรอีก นี่มีของธนาคาร ธนาคารก็มีน่าจะมีตามในรูปนี้นี่แหละนะ บัญชีธนาคารห้าร้อยบาทนะทุกคน ค่าธรรมเนียมก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อถึงห้าร้อยก็ถอนออกได้เลย นี่นะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นแผงควบคุมหรือเมนูต่างๆนะ มันก็จะมีตรงการลงทุนแบบเสียเงินด้วยแหละ แต่เราก็ไม่แนะนำเท่าไหร่หรอก เอาแบบเล่นฟรีไปก่อนนะ มันบอกว่าได้ หก บาททุกวันตลอดชีพ แต่ก็ดูว่ามันจะได้นานเท่าไหร่นะ นี่นะเราตอนแรกก็มี สามร้อยนี้ก็เอาไปลงทุนเรียบร้อยแล้ว มันก็เหลือศูนย์นะ นี่มาอยู่ตรงนี้การลงทุนทั้งหมดเงินฝาก ตอนนี้มันก็กำลังทำเงินให้เราอยู่นะ ลงทุนฟรี นี่นะ มันก็กำลังทำเงินให้เราอยู่ เวลาจะดูก็กดไปที่แผงควบคุมแล้วก็ไปดูก็ได้ แล้วก็สำหรับคลิปนี้แล้วก็มีการแนะนำมาเพียงแค่นี้นะ แล้วก็สำหรับใครอยากเชิญเพื่อนก็เอาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนี่ยของเราด้านบนไปเชิญเพื่อนได้เลยนะ แล้วสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า